อย่างที่บอกคือเราก็เห็นศักยภาพดาว
David McGoldrick,
รุ่งนะครับ
fresh from a hat-trick against Bristol Rovers a couple of weeks ago.
จุด โทษของ ทางดาร์บี้เคาน์ตี้ครับอ่ะลูกแรก
This to put Derby in front.
แม็กโกลิสครับ ยิงลูกนี้อ่าเข้าตรงกลางประตู คนแรกผ่านไปครับ
Never in doubt.
ดาร์บี้นำหนึ่งศูนย์นะครับลูกยิงของแม็กโกลิสถือว่ายิงดีครับ
Just slammed it down the middle.
ออกขวา นิดนึงนิดนึงนะครับอืม
Well, this is brave.
อ่ะโอเคลูกแรก
Stefan Bajcetic,
แม็กโกลิสยิงเข้าไปคนแรกของลิเวอร์พูลเป็นสเตฟานบาเซติสครับ
this eighteen-year-old Spaniard, had a terrific game in the centre of that midfield, a largely nerveless game.
อ่ะดูคนแรกของลิเวอร์พูลบ้างสเตฟานบาเซติสครับ
Now he steps up, though,
ดวลกับวิลสมิธ
in front of those hostile away fans. Can he keep his cool here?
ถือว่ากดดันแหละว่าหลังเป็น
Bajcetic, oh, he saved it!
ยิงโอ้บา เซติสโอ้ยังไม่เข้าโอ้เซฟของวิลสมิธโอ้โหคนแรกของลิเวอร์พูลยังไม่เข้านะครับ
Wild Smith, the Derby hero, and it is advantage Derby.
โอ้โหเดี๋ยว ความกดดันเนี่ยอย่างที่บอก คือข้างหลังอ่ะเป็นเป็น กองเชียร์ดาร์บี้แล้วโอ้
He's way off his line.
โหยิงติดเซฟวิลสมิธนะครับท่านผู้ชมพุ่งปัดไม่ได้อ่าครับคนที่สองของดาร์บี้
He narrowed
บ้าง
that angle far too quickly.
<laughs> เนี่ยโอ้โหมีส่วนสำคัญ เลยอ่ะนะครับ
Not that Derby cared.
อ่าทีนี้คนที่ สองของดาร์บี้บ้าง
It's gonna be Conor Hourihane, who knows all about this kind of pressure.
เป็นคอนเนอร์ฮอริฮานครับคนที่สองอ่าฮอริฮานโดยกับเคเลเฮอร์
Former Villa player,
ฮอริฮานยิงติด
Hourihane.
เซฟเหมือนกันโอ้โห
Oh, great save, Kelleher.
เซฟคืนเหมือนกันเคเลเฮอร์
Guessed right, it wasn't an awful penalty, that.
อ่ายังหนึ่ง
But Kelleher got across and swings the momentum
ศูนย์ ยิงไม่ ไม่ไม่ไม่โด่งเท่าไหร่แล้ว
back towards Liverpool.
โอ้พุ่งถูกทางนะครับเคเลเฮอร์ลูกที่สองยังไม่มายังหนึ่งศูนย์อยู่นะครับ
They still need to
ทีนี้คนที่สองของ ลิเวอร์พูลบ้าง
score in the shootout, though, of course.
คราวนี้คนที่สองเป็นอ เล็กอเลชเบเลนนะครับ
It will be Oxlade-Chamberlain
อ่ะ
for the save from Bajcetic anyway.
เข้าเพื่อเสมอก่อน นะครับ
This to make it one one in the shootout.
อเลชเบเลน อ่ะโดยวิลสมิธนะครับ
They're doing everything they can to put off
ออกเลชเบเลน
Alex Oxlade-Chamberlain. Wildsmith comes again from behind his line, and
วิ่งเข้า ยิงไปคนละทางได้ครับ ตีเสมอหนึ่งหนึ่ง
it's tucked away nervelessly.
อ่า
one one.
ลิเวอร์พูลกลับมาได้นะครับ
Now will the pressure tell? That is as perfect as they come
โอ้แต่ว่ายิงดีครับ ลูกนี้ออเลเชเบเลนทีนี้ไปคนที่สามของฝั่งดาร์บี้บ้าง
inside of the post. Derby's longest serving player, Craig Forsyth.
Been at the club
เป็นเครกฟอร์ไซส์ครับ
since early twenty thirteen.
กองหลังดวลกับเควินเคเลเฮอร์
Needs to steady the ship here.
ฟอร์ไซ ส์ยิงโอ้โหเซฟอีกเคเลเฮอร์โอ้โห
Gets on with it, quickly, Kelleher again! Guessed right again!
โอ้สุดยอด ป้าพุ่งถูกทางอาคนที่สามของดาร์บี้ไม่เข้า ต่อไปดูคนที่สามของลิเวอร์พูลนะครับ
Thunderous noise in Anfield now.
พุ่งรับโอ้โหนิ่งมากเคเลเฮอร์อ่านอ่านขาดเลยครับลูก
And their young goalkeeper
นี้โอ้คนที่สามของดาร์บี้ไม่เข้าทีนี้มาดูคนที่สามของ
is their hero. Two outstanding penalty saves.
ลิเวอร์พูลบ้าง คนที่สามเป็นฟิมิโน่นะครับ
And now Firmino to step up.
ยิงเข้าเพื่อแซงนะครับ
This to put Liverpool in front for the first time in the shootout.
อ้าว ก็ต้องเข้าแหละนะครับ ฟิมิโน่ขยับหลอกฟิมิโน่ยิงอ้าวโอ้ยข้ามคานโอ้โห
And Firmino miles over the bar.
ฟิมิโน่โอ้โห โอ้ยฟิมิโน่ไม่น่า เชื่อลูกนี้แม่จะแต่หลอกแต่ว่ายิงข้ามคานไปเอง
He had to look over his shoulder
ยัง
as if he was put off by something.
ยังหนึ่งเท่าโอ้ยเขาพลาดเราก็พลาดเหมือนกันนะครับ
Wildsmith's off his line again. If you move that much, you're gonna be. But Firmino still had plenty to aim at.
โอ้ย
Now it's gonna be Sibley.
เอา เอา
Remarkably, after three penalties each,
จุดโทษ คนที่สี่ของทาง
it's only one each.
ดาร์บี้บ้างเคเลเฮอร์จะเซฟอีกหรือเปล่า
It's dramatic, though. Can Kelleher do it again? It's Louis Sibley!
แล้วก็ยิงลูกนี้เข้าประตูครับมา
Fantastic penalty.
ได้ครับเป็นทางซิบลี่อ่าดาร์บี้นำเป็น
He's been watching McGoldrick.
สองหนึ่ง โอ้โห
Now the pressure builds. Darwin Nunez.
ต่อไปโอ้จริงๆจุดกดดันนะครับกดดันกดดัน มันสามารถพลาดได้แหละเออจุดโทษ ดาร์วินนูนเยสครับ
This to make it
มีเข้าจากคอนเทนต์อีกไหม เนี่ย
two two.
ฟิมิโน่เออ
Big run up here from Nunez.
ขออภัยดาร์วินนูนเยส ยิงโอ้โหหลอก
Just,
โอ้นิ่มๆเหมือนกันพุ่งถูกทางนะครับทางวิลสมิธแต่ว่าเข้าประตูสองเท่า
only just. That was pinpoint.
อ่ายิงเข้านะครับดาร์วินนูนเยส
Because Wildsmith guessed right.
ต้องลุ้นถึงคนสุดท้าย
Looking at his feet again, the goalkeeper.
คนที่ห้าของดาร์บี้นะครับ
Well, he scored, so it doesn't matter.
แต่ลูกนี้เสียวอะ
He's got to
<laughs> จังหวะ จังหวะยิงของทางดาร์วินนูนเยสนะครับ
flick onto it now then. It's the Everton loanee, Lewis Dobbin,
คน สุดท้ายของดาร์บี้เคาน์ตี้
to try
เป็นทางเลวิสด็อบบินครับ
and put Derby in front
อายุ สิบเก้าปีเท่านั้นนะครับด็อบบิน
and put huge pressure on Liverpool's final taker.
ยิงเข้า เพื่อ ชิงความได้เปรียบก่อน ดอบบินดวลกับเคเลเฮอร์ ดอบบินยิงติดเซฟโอ้โห
It's Dobbin!
เคเลเฮอร์สามเซฟเอาครับคนสุดท้ายของลิเวอร์พูลต้องเข้าเข้าเพื่อที่จะเข้ารอบนะครับโอ้
It's his glory night again
เคเลเฮอร์วันนี้สามเซฟจุดโทษเลยนะครับโอ้โหถ้า
in this competition.
ลิเวอร์พูลเข้ารอบเคเลเฮอร์
What is it about Caoimhín Kelleher and this E P L Cup?
เอ็ม วี พี เลยครับจุดโทษ เซฟได้สามครั้งนะครับท่านผู้ ชมครับ
That is a wonderful save with his wrong hand.
โอ้แล้วยิงไปตรง กลางประตูแล้วเคเลเฮอร์เองก็ไม่หลงนะครับ โอ้ ดูคนสุดท้ายของลิเวอร์พูล ถ้าเข้าเข้าเพื่อเข้ารอบต่อไปนะครับ
He has made three world-class penalty saves.
โอ้โหสุดจริงเคเลเฮอร์เซฟได้สามครั้งนะครับจากลูกจุดโทษ
And now suddenly,
โอ้โหเคเลเฮอร์สุดจริงอ่ะ
after a night
แต่
that has proved
ต้องดูคนสุดท้ายฮาร์วีเอเลี ยตคนสุดท้าย
longer and tougher than it should, Liverpool have a chance to win it.
นะครับ ยิงเข้าเพื่อเข้า รอบนะครับ
Harvey
เอเลียต
Elliott scored in the shootout at Wembley when they won this E F L Cup.
ดวล กับทางวิลสมิธ เข้าเพื่อเข้ารอบ
Now Elliott to slot home
เอเลียตยิงลูกนี้เรียบร้อยครับสามประตูต่อสองลิเวอร์พูล เข้ารอบครับ
and put Liverpool through
จาก การยิงจุดโทษ
in a dramatic penalty shootout.
ห้าคนเข้าสามคนดาร์บี้ห้าคนเข้าสองคนลิเวอร์พูลเข้ารอบต่อไปนะครับ
They made hard work of it at Anfield,
ยิงจุด โทษชนะดาร์บี้เคาน์ตี้สามประตูต่อสอง
but in the end, they found their hero.
<laughs> สุดท้ายเป็นเอเลียตนะครับ สังหารพาลิเวอร์พูลเข้ารอบต่อไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
Yes, Elliott ultimately, but Caoimhín Kelleher,
ดาทาง เควินเคเลเฮอร์
with a
เอ็ม วีพี
masterful goalkeeping display, was just too good for Derby.
เลยการเซฟจุดโทษ โอ้โหสาม ครั้งเซฟได้อะเซฟได้สามครั้งนะครับจากห้าครั้งซึ่ง
They battled hard and valiantly,
โอ้ ยกนิ้วให้เลย เคเลเฮอร์วันนี้
but in the end, they weren't good enough in the shootout.
สุดยอด <laughs>
Elliott slotting gloriously
คือมันเป็นการวัดจิตวัดหัวจิตหัวใจนะครับ เรื่องของการยิงจุดโทษแล้วลูกนี้เอ เลียตยิงเข้าไปเนี่ย
to give Liverpool the win.
ก็ถือว่า พุ่งไปคนละทางกับวิลสมิธนะครับ
And he looks to the heavens to celebrate.
เฉียบ ขาดลิเวอร์พูลเข้ารอบต่อไป ถึงแม้ว่าจะต้องมาลุ้นจุดโทษก็ตามนะ
Derby were gallant and their fans
ครับ อุ้ยอ้าวโอเค
rightly applaud them. The Derby players just magnificent.
สุดยอด ทางเคเลเฮอร์โอ้วันนี้ต้องต้องชมเลยอ่ะความนิ่งหัว
But Liverpool in the end
จิตหัวใจ เรียก ว่า
do it in the shootout.
นิ่งจริงๆนะครับ
It finished.